ใบต่อไปค่ะกระเป๋าสตางค์ไซส์กลางที่สามารถใส่การ์ดได้เยอะๆค่ะคุณพี่ รหัส C124 ค่ะ ตัวนี้เป็นงานหนัง CCO เหมือนกันเผื่อคุณพี่ F ไปใช้คู่กันกับใบเมื่อสักครู่ รหัสของเขาคือ C124 ตอนนี้มีพร้อมส่ง 4 สีใช้งานค่ะดำตาล แดง แล้วก็แทนนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ รหัสของเขา C124 ฐานกระเป๋าอยู่ที่ 5.8 ค่ะ ความสูงค่ะอยู่ที่ 3.8 เหมือนกัน ฐาน 5.8 สูง 3.8 โลโก้เป็นรูปสิงคู่เนาะ กระดุมปิดค่ะสำหรับตัวนี้นะ เป็นงาน3พับกระดุมแป๊กเนาะ เปิดไปด้านในพรึบ ช่องการ์ดเยอะมากสำหรับตัวนี้ช่องการ์ดจุใจ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 ค่ะ 17 ช่องการ์ดที่เป็นช่องแบบช่องเสียบ แล้วก็ตามด้วยตรงนี้ค่ะคุณพี่สามารถใส่สลิปต่างๆเพิ่มได้อีก มีช่องกลางให้อีก 3 ช่อง ตามด้วยช่องซิปใส่เหรียญ อันนี้คือช่องซิปใหญ่มาก คุณพี่ ใบนี้เป็นรุ่นที่ขายดีนะ ใส่ของจุมาก ใครที่ชอบแบบว่าความจุเท่ากระเป๋าสตางค์ใบยาว แต่ไซส์กระทัดรัดเอาใบนี้เลย รหัส C124 ช่องใส่ธนบัตรอยู่ที่ด้านบนตรงนี้นะคะ ใส่แบงค์พันได้ไม่ต้องพับปลายเนาะ ใส่ได้เต็มความยาวเลย ไม่ต้องพับตัดแต่งใดๆนะคะ ช่องการ์ด เพียบเลยสำหรับตัวนี้ รหัส C124 ตอนนี้เป็นราคาโปรโมชั่นด้วยนะคะ เนื่องจากกัญญามีสินค้าไม่เยอะแล้วเนาะ มีประมาณ 4-5 คิวเท่านั้นเองแต่ละสีเนาะ มี 4-5 คิวในแต่ละสี รหัส C124 790 บาทเท่านั้นค่ะคุณพี่ ราคาถูกได้ใจเลย ถูกได้ใจมากๆสำหรับตัวนี้ 790 บาทค่ะ C124 ดำนะคะ แดง ตาล แล้วก็แทนค่ะคุณพี่สำหรับตัวนี้ ใครอยากได้โลโก้ signature นะคะ งานหนัง CCO นะ เนื้อเงา C124 แทนค่ะ C124 แดงนะคะ C124 ตาลค่ะคุณพี่ แล้วก็ C124 ดำค่ะนะคะ 4 สีพร้อมส่ง